รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านที่ ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี เช่นเคยนะครับ บ่ายโมงสี่สิบนาทีวันจันทร์ถึงวันพุธ วันนี้ก็จะมี กรณีของคุณป้าวัยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อยู่จังหวัดสุโขทัย ทนทรมานปวดเนี่ยครับ ปวดขาปวดหลังอะไรปวดอยู่อย่างเงี้ย ไปกายภาพมาก็แล้ว ไป ฝังเข็มก็แล้ว ความปวดไม่หาย เอ๊ชักสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น สืบสาวเราเรื่องจนกระทั่งได้ความว่า น่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลธนบุรี ก็เลยไปครับ พอไปแล้วเรื่องมันโอรพ่อครับ ไม่ใช่อย่างที่คุณป้าเข้าใจ คือคิดว่าเป็น กระดูกสันหลังแตกแล้วไปกดทับเส้นประสาท แต่ข้อที่จริงคือกระดูกข้อสะโพกเสื่อมครับ เสื่อมถึงขนาดที่เสื่อมระยะท้ายแล้วด้วย นั่นแหละครับคือถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยน ถ้าช้ามันก็จะปวดไปเรื่อย ปวดยิ่งหนักขึ้นแล้วก็จะเดินไม่ได้เอาในที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไปฟังจากคุณป้าท่านนี้กันก่อนเลยนะครับ
เมื่อก่อนเราชอบปวดหลังแล้วก็ปวดขาแล้วเวลาเราเดินเนี่ยเราจะรู้สึกแบบขาเราอะเสียวแป๊บอะไรเงี้ยบางทีขามันจะอ่อน นี้ดูแล้วเราก็ไปหาหมอตามต่างจังหวัดแกบอกว่า เราเป็นกระดูกทับเส้น แล้วแกก็เอาเราเข้าคอร์สกายภาพบำบัด แล้วผลปรากฏว่าไม่ดีขึ้น แล้วนี้พอดีแถวที่บ้านเขามีหมอฝังเข็ม เราก็ไปฝังเข็มทุกทุกวันที่ว่าหมอแกนัดแกนัด ผลปรากฏว่าเราฝังเข็มได้สองปีกว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยทำให้เราเหมือนก็เรียกว่าหมดความอดทนพอดี มีญาติพี่น้องทางแฟนอาการเหมือนก็คล้ายๆกับเราแหละแกก็สารพัดหาหมอเหมือนกันพอดีแกมีญาติของแกเคยมาทำญาติแกเลยก็แนะนำให้มาทำที่นี่ แล้วลูกพี่ลูกน้องกับทาง แฟนเนี่ยเขาก็มาทำที่นี่แล้ว เราดูแล้วอาการของเขาอะ แย่กว่าเรามากๆเลยอะแต่พอเขามาทำที่นี่เหมือนก็เรียกว่า คนละคนเลยอะเปลี่ยนกันไปคนละคน แล้ว เลยแกก็แนะนำให้เราว่ามาที่นี่มาแล้วผลปรากฏว่า หมอที่นี่บอกว่า เราเป็นเกี่ยวกับข้อสะโพกอะไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับกระดูกสันหลังทับเส้น แล้วแกบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ย กระดูกสันหลังเนี่ยดีไม่ดีอะจะหายจากที่เคยเคยเป็นเคยปวดหลัง แล้ววันนั้นเราก็ ยกทั้งครัวมาหาหมอที่นี่ แล้วแกก็บอกเราว่าเราเป็น ข้อเสื่อมแล้วแกก็ถามเราว่าจะทำไหมนี่เราก็เลยบอกว่าหมอ ขอกลับไปบ้านทำใจก่อนได้ไหมเพราะว่า จากที่เราเคยตรวจเคยหามาเนี่ย แกบอกว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นแกไม่ได้บอกว่าเราเป็นข้อไอ้ข้อสะโพกอะไรเสื่อมใช่ไหมนี่เราเลยบอกขอกลับไปทำใจก่อนแล้วหมอแกก็นัดให้เรามาตรวจเช็คร่างกายว่าร่างกายเราเนี่ย จะทำผ่าตัดได้ไหมอะไรได้ไหมแล้วผลปรากฏว่าการผ่าตัดของเราอะร่างกายที่เขาตรวจที่เขาตรวจเช็คนะเขาว่าทำได้แล้วเขาก็นัดให้เรามาผ่าตัดหลังจากที่ผ่าตัดคุณหมอแกก็บอกว่าการเดินอะไรเนี่ยหมอ พยายาม อย่าก้าวที่สูงแล้วก็แกก็สอนไอ้กายภาพให้เรา แล้วแกก็บอกกับเราว่า เออมันก็เรียกว่า ให้เราพยายามใช้ไอ้ที่ว่า walker อะไรก่อนอย่าไป ออก มันก็ออกแรงยกของเจ้าอะไรเงี้ยมันก็ บางอย่างอะ ที่บริหารอย่างที่หมอเคยบอกว่าบริหารได้ดีก็ช่วยบริหารไปด้วยในตัวเพื่อให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยจะได้มีแรงมีกำลังอะไรเงี้ย
ก็จะได้ติดตามทราบว่า มันเกิดจากอะไรแล้วก็รักษาด้วยเทคโนโลยีแบบไหนอย่างไรที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาใช้ก็ขอติดไว้ข่าวหน้า พามาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามแน่นอนช่วงนี้จะให้ท่านได้พักสักครู่นึงแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเนื้อหาต่อไปในเบรกที่สองครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำ จะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุ มีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครัน ทั้งในแง่ป้องกัน สกัดกั้น ตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหู อุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่าย สมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เรานำเนื้อหาสาระจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอเรื่องหนึ่งครับจากในหลายๆเรื่องที่เราได้ รวบรวมเรียบเรียงเอาไว้ในนิตยสารแต่ละฉบับประจำเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี่ก็จะมีเหตุที่ล่าช้านิดหนึ่งเนื่องจากว่า มีการรอข้อมูลจากการแข่งขันนะครับจากบิ๊กแมตช์ที่ หงแดงกับผีแดงเนี่ยมาปะทะแข่งกันที่ในสนามราชมังคลาที่บ้านเรานะครับแล้วก็เลยต้องรอข้อมูลจากทั้งทางฝ่ายภาพทางฝ่ายคุณหมอ ก็เลยล่าช้านิดนึงแต่ว่า ส่งเข้าโรงพิมพ์แล้วตอนนี้ก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะออกมานะครับอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแหละครับ ทีนี้เรื่องที่จะนำมาเสนอล่วงหน้าเลยนะครับก็จะเป็นของฝากจาก กองทุน ที่กองทุนที่เรียกว่าสสสนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนี่ยมีการทำสำรวจครับ แล้วก็พบว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยขาดวิตามิน นะครับวิตามินดีเนี่ยครับขาดวิตามินดีจำนวนมากทั้งทั้งที่แดดนี่แรงนะครับเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่โอ้โหแดดอุดมสมบูรณ์เลยเพราะนั้นทำไมถึงมีเรื่องนี้มาติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอกันนะครับ วิตามินดีและแคลเซียมสองอย่างนี้แหละครับที่เป็นของคู่กันในด้านการเสริมสร้างมวลกระดูกเพราะวิตามินดีมีหน้าที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเพราะฉะนั้นหากขาดวิตามินดีก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการขาดแคลเซียมร่างกายจึงต้องสลายมวลกระดูกเพื่อปลดปล่อยแคลเซียมออกมาในกระแสเลือด และถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไปในระยะยาวก็อาจส่งผลให้กระดูกเปราะบางแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนต่อไป อธิบายมาอย่างนี้ก็เชื่อว่ากลุ่มผู้สูงวัยหลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าทั้งวิตามินดีและแคลเซียมสามารถพบที่ไหนได้บ้างก็เรียนอย่างนี้ครับวิตามินดีจะพบได้ในแสงแดดโดยความที่อาจจะมีปัจจัยต่างๆมากมายก็เลยทำให้แต่ละท่านเนี่ยไม่ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้นนอกจากการพยายามออกไปรับแสงแดดในทุกๆวันแล้วอาหารครับจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันแหล่งอาหารที่มีแคลเซียมสูงที่สามารถพบได้ง่ายเป็นปลาตัวเล็กผักคะน้าบรอกโคลีนมเต้าหู้ถั่วชนิดต่างๆสำหรับแหล่งอาหารที่มีวิตามินดีสูงนั้นก็ค่อนข้างจะหายากแล้วก็มักจะพบในอาหารเพียงแค่ไม่กี่ชนิดเช่นปลาแซลมอนปลาทับทิมปลาทูน่าปลาทูไข่แดงเนยตับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถพบได้ในเห็ดบางชนิดเช่นเห็ดหอมสดเห็ดนางฟ้าเป็นต้นครับ ท่านที่ยังไม่ได้ สมัครเป็นสมาชิกนะครับไม่ต้องไป ดิ้นรนไปหาซื้อที่ไหนฝนตกอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเปียกปอนเป็นไข้เป็นหวัดเอา รอที่บ้านได้เลยถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วเพียงแต่ ยกกล้องมือถือมาถ่าย คิว อาร์ Code ที่เห็นบนจอเนี่ยนะครับท่านก็จะสามารถสื่อสารกับทีมงานอุ่นใจใกล้หมอเพื่อให้รู้ว่ารายละเอียดของการสมัครเป็นยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็จะได้รับกันอย่างไรในราคาที่ ถูกมากนะครับติดต่อกันได้ครับขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้เราจะนำเนื้อหาสาระที่ น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์มาฝากทุกวันจันทร์ถึงวันพุธที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้เวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีวันนี้เวลาหมดแล้วต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ